คือผมไม่อยากใช้คำว่ารายใหญ่เนี่ยมันมัน mislead อย่างหนึ่งคือมันต้องเรียกว่า รายมโหฬารนะครับมันมันมันไปไกลมากแล้วครับมัน
ครับ
มันเรียกว่าแบบโอ้โหถ้า
ครับ
ทำเบียร์ขนาดนี้ก็คือแบบทะเลสาบเหือดแห้งได้ครับมันทำเยอะจริงๆนะครับคือถ้าจะมาเทียบกับรายย่อยเนี่ยมันมันเทียบกันไม่ติดเลย
อืมอืมอืม ครับ สาระสำคัญของกฎหมายเพื่อให้คุณผู้ชมเข้าใจแบบกระชับกระชับนะครับเทียบกันระหว่างของใหม่กับของเก่าถ้าหากว่าของใหม่มีผลบังคับใช้มันจะเกิดอะไรขึ้นกับวงการสุราครับ
ครับก็เทียบของใหม่ของเก่าของใหม่เนี่ยก็คือ ผู้ผลิตเพื่อการค้านะครับก็ไม่มี ขั้นต่ำที่จะเข้าสู่ตลาดอีกต่อไปแล้วก็ไม่มีขั้นสูงหรือประเภทอะไรมากีดกันอีกต่อไปแล้วก็เรื่องของทุนก็ไม่กำหนดนะครับส่วนใครจะทำดื่มเองที่บ้านโดยไม่จำหน่ายให้ใครเนี่ยก็ได้เลยครับก็ไม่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 ตกอยู่ในกฎหมายใดนะครับก็ถือว่าเป็นเสรีภาพส่วนตัวในที่ละโหฐาน ในในบ้านของตัวเองอยู่แล้วครับก็ถ้าสรุปง่ายๆในคำเดียวก็คือเป็น ร่างกฎหมายที่ยืนยันว่าไม่ว่าคุณจะจนหรือคุณจะรวยเนี่ยคุณทำทุกอย่างได้เท่ากันเหมือนกันหมดครับ
ครับภาพที่คุณเท่าพิภพฝันเอาไว้ว่าถ้าหากกฎหมายการแก้ไขพรบสรรพสามิตมันผ่านไปได้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้มันก็จะมีอย่างถ้าเบียร์หรือสุราเนี่ยก็จะมีของทุกๆที่ครับก็จะมีเป็นแบรนด์ของตัวเองเป็นท้องถิ่นนิยมมากขึ้นนะครับอย่างไปอาจจะไปหาสสพี่เต้เนี่ยมีเบียร์พระรามเจ็ด อะไรอย่างนี้นะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับก็ไปจังหวัดน่านก็จะมี เบียร์แบบขึ้นชื่อลือชาของจังหวัดน่านหรือเหล้าขาวขึ้นชื่อลือชาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สามารถทำได้ มากขึ้นแล้วก็อาจจะส่งผลถึงการพัฒนาสุราประเภทใหม่ๆที่ใช้ผลไม้ของประเทศไทยทำด้วยครับ
ครับมันอาจจะมีภูมิปัญญาท้องถิ่นเอานั่นมาผสมนี่เอานี่มาผสมนั่นเป็นเบียร์รสชาติเฉพาะ
โอ้เยอะเยอะ
ของแต่ละพื้นที่เดิมเนี่ยมันทำไม่ได้เพราะทำนี้ต้องทำไซส์ใหญ่ เท่านั้นใช่ไหมครับมันก็พอทำไซส์ใหญ่ปุ๊บมันก็เลยอยู่กับผู้ผลิตเพียงแค่ไม่กี่เจ้าแต่ว่าเอาเรื่องกฎหมายนี้ก่อนเนี่ยมันอาจจะมีข้อโต้แย้งอย่างสรรพสามิตเขาอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันจะมีปัญหาเรื่องการไปตรวจนับการเสียภาษีหรือเปล่าในกลุ่มคนที่ต่อต้านการดื่มสุราก็อาจจะบอกมันจะเป็นการส่งเสริมเยาวชนให้เข้าถึงง่ายหรือเปล่าพอสุรามันผลิตง่าย
ครับ
ใครจะต้มเหล้าหมักเบียร์กินในบ้านเองก็ได้แบบนี้มันจะส่งผลในด้านนี้ไหมคุณเท่าพิภพมองยังไงเรื่องนี้
ครับ ก็จริงๆถ้าแยกกันนะครับว่าพรบนี้เป็นการอนุญาตให้รายเล็กรายย่อยได้ลืมตาอ้าปากเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมว่าคนในเครือข่ายสุรา ก็เห็นด้วยอยู่แล้วว่ามันควรจะเกิดขึ้นในการให้รายเล็กรายย่อยนะครับ แล้วเรื่องที่สองเกี่ยวกับการควบคุมว่าจะมีหน้า ผู้ดื่มหน้าใหม่มากขึ้นหรือเปล่าเยาวชนจะเข้าถึงง่ายขึ้นหรือเปล่าซึ่งอันนี้ผมก็ยืนยันนะครับว่า ผมเองหรือว่ารายเล็กรายย่อยเนี่ยก็เห็นด้วย กับ ว่าเราต้องควบคุมไอ้เรื่องนี้ให้ดี ที่สุดนะครับโดยที่ไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจของคนอื่นด้วยนะครับอันนี้ก็เห็นตรงกันซึ่งอันนั้นอยู่ในพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งในสภาเราก็มีภาคประชาชนทั้งสองฝั่งเลยได้เสนอมาเป็นร่างฉบับแก้ไขที่จะเข้าสู่สภาอาจจะเป็นสมัยประชุมหน้าเนี่ยครับก็น่าจะเป็นอย่างนั้นซึ่งผมก็มองว่า
ครับ
ถ้ามองว่าการที่คนผลิตรายมากขึ้นเนี่ยแต่ปริมาณเนี่ยผมมองว่าจะไม่ได้เยอะเหมือนกับรายใหญ่หรอกครับมันแค่เพิ่มจำนวนผู้ผลิตแต่ไม่ได้หมายความว่า
อืม เพิ่มคนดื่ม
เบียร์เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกโอ้โหตามผู้ผลิตคือเพราะทุกคนไม่ได้ทำเท่ารายใหญ่ครับคือเขา
อืมอืม
คือผมไม่อยากใช้คำว่ารายใหญ่เนี่ยมันมัน mislead อย่างหนึ่งคือมันต้องเรียกว่า รายมโหฬารนะครับมันมันมันไปไกลมากแล้วครับมัน
ครับ
มันเรียกว่าแบบโอ้โหถ้า
ครับ
ทำเบียร์ขนาดนี้ก็คือแบบทะเลสาบเหือดแห้งได้ครับมันทำเยอะจริงๆนะครับคือถ้าเรามาเทียบกับรายย่อยเนี่ยมันมันเทียบกันไม่ติดเลย
อืมอืมอืม ครับ สุดท้ายคุณเท่าพิภพมันอาจจะสำเร็จไปในระดับหนึ่งเพราะว่าจริงๆก็รอกันมาเป็นปีนะผมเคยคุยกับคุณเท่าพิภพตั้งแต่เป็นสสใหม่ๆอ่ะปีหกสองอ่ะว่าจะทำเรื่องนี้นะครับผ่านมาสามปีเพิ่งจะได้เริ่มผลักดันเข้าสภาและยังไม่ได้ผ่านวาระที่หนึ่งด้วยซ้ำไปเนี่ยพอโยนกลับไปที่ครม.หกสิบวันครม.ก็คงจะไปสอบถามหน่วยงานราชการอีกอ่ะเช่นกระทรวงสาธารณสุขกรมสรรพสามิตกระทรวงการคลังถึงผลกระทบที่มันจะตามมา มันจะถูกอุ้มหายไปเฉยๆไหมกฎหมายฉบับนี้
อ่าคือ วันนี้ผมได้มีโอกาสถามเผอิญว่ากระทู้ผมเข้าครับกระทู้ถามแยกเฉพาะครับแล้วผมก็ได้เจอกับ ท่านรัฐมนตรีอนุชานาคาศัยนะครับที่สำนักนายกนะผมก็บอกแกว่า ด้วยด้วยความกรุณาของท่านรองประธานสุภชัยด้วยแกก็พูดแซวนะอ้าวเดี๋ยวคุยกันไหมเนี่ยเมื่อวานเห็นแบบโดนอุ้มร่างผมก็เลยบอกว่างั้นอุ้มผมเข้าไปทำเนียบด้วยแล้วกันครับถ้าจะพิจารณา
อ่าจะได้ไปคุย
ก็คือถ้าจะอุ้มไปทั้งหมดแล้วก็อุ้มหายเนี่ยก็ให้ผมหายไปกับมันก็ได้ครับก็เดี๋ยวผมขอรับรู้ในส่วนตรงนี้ด้วยท่านก็บอกอ่าบอกว่าเออได้ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวเรียกเข้าไปประชุมคุยกันโต๊ะใหญ่อยู่แล้วแล้วก็ค่อนข้างในส่วนตัวท่านก็เห็นด้วยนั่นแหละว่าแบบในฐานะที่เป็นแบบสสต่างจังหวัดอะไรก็รู้อยู่แล้วครับว่ามันมีประโยชน์กับประชาชนมากแค่ไหนแต่โอเค ไอ้ผมก็มองว่าการไปคุยก็เป็นการเตรียมพร้อมทำกฎกระทรวงนะครับให้กรมสรกรมสรรพสามิตได้ทำกฎกระทรวงให้มันรอบคอบตรงกับ
อืม ครับ
พรบของที่ผมเสนอมากขึ้นครับ
อืมยังมองในแง่ดีนะยังมองในแง่ดีว่าน่าจะไปต่อได้นะ
ผมไม่เคยมองแง่ลบเลยครับ